สวัสดีค่ะพี่หนูนะคะ จาก YouTube พี่มีลูกเป็นหมามีหลานเป็นแมววันนี้พี่หนูจะมาทำกล้วยน้ำว้าปั่นนะคะด้วยความที่พี่ก็กินเป็นอาหารที่เป็นคล้ายๆอาหารเสริมนะแต่มาจากธรรมชาตินะคะดูส่วนผสมนะคะอันนี้กล้วยน้ำว้า พี่หั่นเรียบร้อยละ3 ลูกก็ลูกไม่ใหญ่แต่ขอให้เป็นสุกนะคะยิ่งสุกมากยิ่งหวานค่ะ นะคะเทลงไปนะคะ มะนาวนะคะ1 ลูก อร่อยมากค่ะปั่นมาเหมือนโยเกิร์ตค่ะนะคะก็ใส่น้ำแข็ง นะคะ ใส่น้ำเย็น จีบนะคะแล้วก็ลงไปปั่น ก็ขอบคุณยอดวิวนะคะถึงยอดไลค์จะน้อยแต่ไม่เป็นไรค่ะพี่เห็นแล้วก็พี่ตื่นเต้นนะคะคลิปที่พี่ทำออกไปน้องหมากระดิกหางแล้วก็ ไอ้แมวน้องแมวน้องเฟอร์บี้นะคะไอ้เจ้าเหมียวเฟอร์บี้นะคะเขาก็มาเล่นหางพี่มารวยนะคะมารวยก็13 จะ 14แล้วตาก็บอดมองไม่เห็นแล้วก็แต่ก็ยังรักเหมือนเดิมเพราะว่า เขาคือลูกเรานะคะส่วนเฟอร์บี้นี่ก็ลูกน้องชายค่ะหลาน โอเคเดี๋ยวเรามา ปั่นนี่ดีกว่าเดี๋ยวจะมาให้ชมว่า เป็นยังไง ก็จะของเยอะหน่อยนะฮะครัวพี่หนู โอเค ทานได้ละ โอเคค่ะ อันนี้ พี่จะให้ดูนะคะ หรูหราค่ะแก้วไวน์ โอเคนะคะ คือตัวเนี้ยมันเป็น มีประโยชน์มากนะกล้วยน้ำว้านี่มันรักษา แล้วก็บำรุงนะคะแล้วของพี่นี่ ใส่มีแต่กล้วยน้ำว้ากับมะนาวซึ่งไม่มีสารอะไรเลยนะคะ เป็นตามธรรมชาติดูนะคะเนื้อเขาจะเป็นครีมครีม หรูหรา ถ้า เพื่อนๆอยากจะกินแบบให้มีเปปเปอร์มินต์บ้างนะคะก็ใส่ ใบโหระพาหรือสะระแหน่ก็ได้ค่ะมันจะอร่อยและหอมมากตอนนี้ก็อร่อยอยู่แล้ว นิดเดียวหมดค่ะ หวานหอมเปรี้ยวๆหวานๆ เหมือนกินเบียร์เลย อร่อยค่ะ ลองดูนะคะ ดีกับสุขภาพด้วยสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ